This is my judgment. Got nothing to say. もしも他に何か思いつかそうこういうさ。
สวัสดีครับ พบกับช่อง Dark Hero Channel อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการปรับตั้งค่าความเร็วในการยิงของผมทั้งหมดนะครับ คือไม่ใช่สิให้ดู เพราะว่าพี่ๆในเฟซประมาณ ห้าถึงหก คนเขาขอมาครับว่าความไวที่ผมเล่นอ่ะ ผมเล่นยังไง อยากเล่นสไตล์ผม แต่ผมขอเตือนไว้ก่อนนะครับว่าสไตล์ผมอาจจะหัวร้อนได้ เพราะว่าผมเล่นช้าทุกอย่างมาก คลิปนี้ก็จะสั้นๆหน่อยครับ เพราะว่าจะให้ดูแค่ความไวของผมนะ เพราะมีหลายๆคนขอมา ก็จะเอาให้ดูครับนะครับผมว่าผมเล่นยังไงนะ นี่นะครับ อ๋อไม่ใช่สิ นี่ความเร็วผม อ่า ความเร็วในการหมุนกล้องนะ อ่า ใครไม่ทันก็ย้อนคลิปดูได้นะครับ ให้ดูเลย บุคคลที่สามผมก็เล่นช้านะ คนที่หนึ่งไม่ใช่ศูนย์เล็งสิบหกเนี่ย ผมปัก ผมปรับต่ำตามนี้หมดเลยนะครับผม นี่ครับ แล้วก็ความเร็วหันจอเมื่อยิง อ่า เนี่ยครับ ไม่ว่าจะเป็นสโคปหรือว่าความไวอะไรก็แล้วแต่ผมปรับช้าหมดเลย ส่วน ดี พี ไอ เมาส์นะ ดี พี ไอ เมาส์นะครับ ฟังดีๆนะครับ ผมใช้ของ Signo รุ่นอะไรสักอย่างนี่แหละ ผมก็จำชื่อไม่ได้นะ ผมเล่นความไวเมาส์ขั้นต่ำ สี่ร้อย นะ ผมปรับ ดี พี ไอ เมาส์ สี่ร้อย ซึ่งเป็นอะไรที่ช้ามาก ที่รองเมาส์ของผมนี่ก็กว้างนะ แต่หมุนหันแต่ละที่นี่แทบไม่พอเลยนะครับ เพราะว่ามันต้องสะบัดเมาส์ไปเงี้ย แล้วก็ยกเมาส์กลับมาที่จุดเดิมอีกที แล้วก็หันอีกที เพราะว่าเจอคนก็หันยากมาก แต่ผมถนัดไง มันไม่ยากสำหรับผมอ่ะ ก็เนี่ยครับ ความไวของผม ผมจะให้ไปดูในห้องซ้อมเลยนะครับผม ว่าผมยิง โอเคครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ในห้องซ้อมแล้วนะครับผม ก็จะมาลองปืนกันเลยนะครับผม ในความไวที่ผมเล่นกัน ผมจะลองไม่แต่งอะไรก่อนนะ จะใส่ไว้ก่อนก็ได้ เอ็กซ์ หก คูณสี่ คูณสาม อ่า เลดดัตก็พอ โฮโลไม่ต้อง โอเค ผมจะเริ่มต้นจากคูณหกก่อนก็แล้วกันนะครับผม ผมจะปรับมาที่ตรงนี้นะ ใครไม่ทันก็ย้อนคลิปดูได้เลยนะครับผม เนี่ยครับ ความไวที่ช้าที่สุดของผม ดี พี ไอ สี่ร้อย ทุกอย่างในเกมช้า เนี่ยก็ไม่ได้นิ่งอะไรมากนะครับ อะลองใส่ที่แต่งดู เนี่ย ผมว่ามันอยู่ที่คนถนัดมากกว่านะ เนี่ย เนี่ยครับ คร่าวๆ อ่า มินิ เนี่ย ไม่ได้นิ่งอะไรมากมายครับ ผมว่ามัน อยู่ที่คนเล่นมากกว่านะ ความถนัดของแต่ละคนสิ เนี่ย ความไวของผมผมก็เล่นเท่านี้แหละ คูณสามบ้างอะ เป้านู้นนะ เนี่ย เนี่ยไม่โดนเนี่ย ผมว่ามันเป็นความถนัดมากกว่า ยิงนิ่งไม่นิ่งอะ คนใน Gmail กับ ที่ส่งข้อความมาแล้วก็ใน Facebook เนี่ย อยู่ที่จังหวะนะ ผมว่า มา red dot บ้าง อืม อ่าก็ อืมใครที่อยากลองเล่นแบบผมก็ลองไปปรับใช้กันได้นะครับผม ลองหาความไวของตัวเอง อย่างเช่นแบบยิงอย่างเงี้ยเอ้ยรู้สึกไม่นิ่งก็ เข้าไปที่ตั้งค่าแล้วก็ไปปรับความไวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็จนกว่าจะเจอความไวเมาส์ของตัวเองครับผม ก็เล่นไปเรื่อยๆ แล้วก็อยู่ที่ความเคยชินด้วยนะครับผม เนี่ย ผมก็ถนัดของผมมาตั้งแต่เด็กๆแล้วแบบเล่นเมาส์ที่ช้าที่สุด เผื่อในอนาคตผมอาจจะเล่นเมาส์ช้ากว่านี้ด้วยซ้ำนะครับผม ยิ่ง slow รู้สึกยิ่งชอบนะ ก็คลิปนี้ก็ขอจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ก็ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม สำหรับใครที่ไม่ชอบก็สามารถติได้นะครับผมผมทำแค่คร่าวๆให้ดูครับว่าการเล่นการยิงของผมมันแบบเป็นยังไงครับผมแบบ ความไวอะความไวในการปรับในการตั้งค่าดิไม่ใช่การเล่นดิ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับ
Yeah.